สวัส้ีจ้าโอ้มีหรอลงท่านพร้อมพี่น้องลงท่านบุญธรรมโกโกีสิบกกิโลพอสมักกนเอโกโก้ยี่สิบสองกิโลยูทูบจ้าลงยทได้อดิี่เ็ม่เด็ดจ้ามันไม่เห็นลงท่านพี่น้องยูบเบอร์เรื่องปัดไสอร้อยบาทโกโก้จากสิบสองกิโ โคตาโุพุลติสนปัจเจน้าวไเดดเลยเราเห็นงทานดียจะรลอดเราหลอดตาโค้งบัวหอมปัจเจยนร้อยาไก่ลูกค่ะแดงเงาจ้าสวัสดีค่ะวัดีค่ะสวัสดีัด้ค่ทัสดีควัสดีค่ะ้วัสดีค่ะสัสด่ะัสดวัสดี่ัสาีค่สวัสดี่สวดควัสด่สัด่มัสดีค่ัคัคสวัสดีค่ะี่ัั งกัปัจจัยสยบาทแม่สิ้าพ่อนเยี่ยงยิิงปัจจัยนบาทโปโโหาสิกิโลแม่จันท้าสุ้สนปัจจัยสยบาทแม่สำบ้านผู้บราาักงานไร่เสือนแผู้ันท่าผาใช้ปัจจัยสบาทโปสมสีสมะ่วงปัจจัยสามรยบาทขาลงยูทู u นายออมอนดี ทุนกคนที่ออเดอรี่ตักใจดีทีขอ่าจ้าใขอไหมต่อไขอขอไปนี่นะครับต่อไปขอติดตัวในในทีนี้บางที่ตักใจดีว่าจ้าต่อไปขอติดตัวในทีนี้ก็ว่าหนูตักใจ อ,อันนี้แม่ติ๋วแม่จอยเขาอาหานมีหลากหลายลมีหอดฝาก แตงโมค่ะจ้าขอบคุณค่ะแม่จันก็แม่ไข่อันนี้แม่แดงจ้าพี่น้องแม่แดงไม่คืนแตงโมนะคะแม่แดงฝากอันนี้อาจารย์่ออาจารย์ท่าน่านาเรที่่ของ้าท่นแม่ของข้นี่ท่น่รอนะครับบังวงท่านคุณอ่าที่วัดผู้ชันทองน้ำผัวเข้าโมนี่ ลงยูทูบใช่ยูทูบด้วยแม่ลงยูทูบด้วยแม่ใช่เลยค่ะยายมาทำบุญนั่งพี่น้องที่ทำของเรียนสามใช่ลงยูทูบแด้วจ้าถึงเลิทพอดีของเรียนสครับพี่น้องยายคนกามาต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 าด้วะตายถูกพอสมควรนั่งนั่น พิธีการดึกรรการหมนี้อันนับแรกนี่อาวาไวพระรัินอนิมนต์พุ่เจ้าพันเดต่อไวพนพามสวดตั้หูใตรบาท่มาเป็นขั้าปครับส่วนเส้นใหญ่เด็ดเข้าไปถวายพระพันเจ้าเห็ไปก่อนกัหนาวกัสมควรในลกเากับบ้านเทากับอาศัยละจะได้สมควรนี้รับ นี่แหละจาพี่น้องอันสาราที่อาจารย์พิ่งกำลังก่อสร้าง,างเยี่ยวพอทุนมาล่ะพี่ยาญทุนพึ่งขับรถึ้นมาทางไซไปเกียร์มาหน่อยอยันหน้านครับมื่อไซเห็นมา